ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพพระอาจารย์ดร.สุจินต์ วรธรรมโม อยู่ที่คณะสงฆ์ วัดมหันนภาราม ถนนตะนาว เขตพระนครกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้ก็ญาติโยมที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ กาแฟก็คือ กาแฟตราแม่มดเนาะยี่ห้อแม่มดได้มาเยี่ยมแล้วก็มาขอให้พระอาจารย์ได้พูดคุยถึงคุณภาพของกาแฟให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง พระอาจารย์ได้ฉันกาแฟยี่ห้อนี้มาประมาณได้10 กว่าวัน ประมาณสัก 15-16 วันละตั้งแต่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาพักฟื้นร่างกายเพราะว่าอาตมาภาพเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยคือเป็นโรคหัวใจเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงชีพจรในร่างกายเนี่ยเต้นช้ามากจะเต้นอยู่ที่ประมาณสัก33 34 35 ครั้งต่อนาทีนะครับเมื่อก่อนนี้นะ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์ ทางหมอเขาก็ห่วงใยมากว่า อาจารย์ต้องรักษาต่อเนื่องนะเพราะว่ากลัวว่าชีพจรหรือว่าระบบหัวใจเนี่ยมันจะทำเกิดอาการน็อก ซึ่งทำให้เกิดอาการหัวใจวายเกิดอาการไหลตายอะไรประมาณเนี้ย หลวงตาก็ห่วงตัวเองคือตอนเนี้ยตัว อาตมาเองเนี่ยก็สร้างสำนักสงฆ์ที่เกาะส้มอยู่ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะก็กำลังวุ่นวายกับการก่อสร้างอยู่ แต่วันนี้มาหาหมอแล้วก็เผอิญว่าน้องที่ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้ก็มาเยี่ยมด้วยแล้วก็อยากจะให้มาเล่าประสบการณ์ในการได้ฉันกาแฟยี่ห้อ แม่มดให้ฟัง หลังจากอาตมาได้ฉันไปแล้วประมาณสัก10 กว่าวันเนี่ยมีความรู้สึกว่า ร่างกายมันดีขึ้นมากก็คืออาการแน่นหน้าอกอาการเคืองหน้าอกที่เคยเป็นเนี่ย มันเริ่มทุเลาเบาคลายลงไป ดีขึ้นก็คือไม่เจ็บหน้าอกแล้วก็ อาการที่เคยเมื่อยล้าที่นอนไม่อยากตื่นทุกวันเนี่ย พอตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกมันกระฉับกระเฉงมาก ที่แรกก็แปลกใจว่าเอ๊ะร่างกายเราทำไมเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ มันนึกได้ว่าอ๋อเราฉันกาแฟแม่มดเนี่ย หลังอาหารเช้า1แก้วก่อนนอน1แก้ว10 กว่าวันที่ผ่านมา มันได้เกิดความเปลี่ยนแปลงในระบบร่างกายเราอย่างมากมาย นะครับก็ถือว่า กาแฟตราแม่มดเป็นกาแฟที่มีคุณภาพยี่ห้อหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเพิ่งได้เจอกันเพิ่งได้ บริโภคได้ฉันกันมาไม่นานแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นกาแฟที่ สามารถทำให้ร่างกายนั้นสดชื่นแล้วก็ สามารถที่จะบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีคำว่าบำรุงร่างกายก็คือทำให้ร่างกายเรามันดีขึ้นเลยนะ มันไม่เจ็บป่วยอะไรมากมายเหมือนกับที่เคยเป็นก่อนที่ จะกินจะฉันกาแฟยี่ห้อนี้เมื่อก่อนเป็นคนที่แบบขี้เกียจ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะจากับใครเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายเราเหนื่อยล้าแต่พอได้ฉันกาแฟตราแม่มดนี่นะโอ้โห มันมีแต่ความกระฉับกระเฉงอยากจะทำงาน อยากจะออกกำลังกาย อยากจะไปโน่นมานี่ อยากจะพูด อยากจะคุยอะไรต่างๆ ก็คือร่างกายมี activity มากขึ้น มากขึ้นจนผิดปกติที่คือกว่าที่เคยเป็นมา ก็ดีใจที่ได้เจอกาแฟในฝันก็คือกาแฟที่เราได้ฉันแล้วทำให้ร่างกายเราดี แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แถมสุขภาพเรายิ่งดีวันดีคืนขึ้นมา แล้วก็ถือว่า ขอบคุณทีมงาน ขออนุโมทนาบุญกับทีมงานที่ได้นำเอาสิ่งดีๆมาให้กับอาตมาภาพได้ฉันได้บริโภค กาแฟ ซึ่งปกติก็เป็นคนที่ไม่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วล่ะ แต่คราวนี้พอมาฉันเนี่ย ติดใจในคุณภาพของกาแฟตราแม่มด ติดใจมาก ที่ติดใจอะไรรู้ไหม เวลาเราตัดซองกาแฟเพื่อจะชง กลิ่นกาแฟหอมมาก หอมจนไม่อยากจะทิ้งซองกาแฟเลยนะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากว่า มันเป็นกลิ่น มันเป็นรสชาติที่สุดยอดที่เคยได้ทานกาแฟมา ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมงานของแม่มดที่ได้มาส่งเสริมให้ร่างกายของอาจารย์ดีวันดีคืนขึ้นมา ตอนนี้ดูว่าหน้าตาของอาจารย์นี่สดใสนะสดใสมาก ก็ถือว่าเป็น ผลมาจากการได้บริโภคกาแฟที่เป็นยาบำรุงร่างกาย แล้วก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์สำหรับอาตมาอย่างที่เคยได้เล่าให้ฟังมาแต่เบื้องต้นเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ขอขอบใจทุกคนที่ ได้ช่วยกันนำสิ่งดีๆมาให้อาตมาภาพ เพื่อจะได้มีชีวิตยืนยาวในการได้อยู่ร่วมกันทนุบำรุง พระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองกันต่อไป ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบคุณโยมนะสาธุ